สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทย หุ้นไทยเย็นนะครับ สักครู่นะครับ ยุงมันขึ้นหลายนะครับว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี มันดีเลย์กัน อืม ครับสักครู่นะครับ ลุ้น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 ไทยบ่ายก่อนนะ อ่า ลุ้นไทยบ่ายก่อน จะออกอะไรลุ้นไทยบ่ายก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ สักครู่นะครับ สักครู่ครับ อ่าครับไทยบ่ายออกอะไรนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไทยบ่าย ไทยบ่าย สวัสดีครับ หลายๆท่านเลยนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ คุณ คุณน้องแว้หนึ่งคนละครับ มาคนแรกเลยคุณน้องแว้นะครับ คุณน้องแว้แล้วก็ คุณเอกนะครับ ใช่ไหมคุณเอก อะไรนี่แหละครับอ่าคุณนิชา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกๆท่าน ทุกใครว่างก็แวะเข้ามาทักทายนะครับ ผมขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ กดถูกใจคนละติ๊กแล้วก็ทักทายเข้ามาเลยนะครับ ใครได้เลขอะไรก็วางลงมาดูเลยนะครับ เผื่อมันเข้า เผื่อมีคนเห็นว่าเข้า แล้วเขาจะได้ตามตามตามวันหลังนะประมาณนี้เขาจะได้ติดตามเอามาประกบกัน เอามาจับคู่กันอะไรเงี้ย มีโอกาส เฮงๆนะครับ ประมาณนี้เขาขอขอบพระคุณนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ เป้าหมายก็คือรอคุณสุชาตินั่นแหละ <laughs> คุณสุชาติมองจออีกข้างหนึ่งดูผลกับมองชื่อคุณสุชาติจะมา <coughs> ออกแล้วยังสามสิบห้าแล้วนะ สามสิบห้านาทีแล้วนะทำไม ยังไม่ออกล่ะ อืม อืม สามสิบห้านาทีแล้ว มาแล้วยังยังไม่ออกนะอ่าเช็คดูแล้ว ยังไม่มา อ่าก็รอรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะมาไลน์ อ่าวางไว้ที่เจ็ดแปดเก้านะครับจะมาไหมรอบบ่ายเราก็มาลุ้นๆกันนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามเลยนะครับเพราะว่าจะมาวางหุ้นไทยให้วันละ สี่รอบนะครับรอบเช้ารอบรอบเช้า สิบโมงรอบเที่ยงเที่ยง ครึ่งแล้วก็อ่าแล้วก็รอบ บ่ายบ่ายสองโมงครึ่งนะครับแล้วก็รอบ เย็น รอบเย็นก็ถ่ายทอดสดแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับอ่าก็ขอให้ทุกท่านอ่ากดติดตามไว้เลยนะครับก็จะได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอผลบ่ายก่อนนะอ่า รอผลบ่ายก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่าทำไมช้าจังวันนี้ฮะ ไม่ใช่ช้าๆแบบนี้ จะเบิ้ลจะหามจะออกแปลกๆนะ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วมาแล้วคุณสุชาติมาแล้วอ่า ขอบคุณนะครับเก้าสองสามเจ็ดอ๋อมาหมดเลยนี่ให้เจ็ดแปดเก้าเด้งเลยรอบบ่ายอ่ะอ่า อ๋อของคุณเฮงเฮงหุ้นไทยเด่นทั้งวันห้าสองเก้ามาเก้านะครับมาสองด้วยนะอ่าของคุณเฮงเฮงก็เข้านะครับอ่าคุณสุชาติมาบนล่างเลยนะให้เจ็ดแปดเก้ามาแปดเก้าเลยมาเจ็ดกับเก้าเลยนะครับ ก็ฟันธงที่เจ็ดก็มาเจ็ดนะเก้าก็มาบนด้วยเอาขอแสดงความยินดีกับ ทุกทุกท่านที่อยู่ในถิ่นที่ว่าเขาไม่รับเลข ล่างนะก็อย่างทางภาคใต้อะภูเก็ตเอยอะไรเอยหลายๆสงขลาเอยอะไรเงี้ยเขาไม่รับเลขล่างเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาเก้าสองนะ แต่แต่อาจารย์เว้นวรรคนะ <laughs> เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าว่างั้นมันมาเก้าสองจะมีคน ซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้เจ็ดสามก็เข้าเต็มๆเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสามอ้าวโอเคครับเดี๋ยวรีบๆเก้าสองสามเจ็ดนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์แป๊บหนึ่งนะ เก้าสองสามเจ็ด ขอบคุณนะครับคุณเฮงเฮงก็เข้ามาทักทายนะครับเอาเอาเอาเลขของตัวเองมาวางไว้อย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับจะได้จะได้ เปิดกว้างขึ้นอ่าคนอื่นเขาจะได้จับไปคู่กันอะไรเงี้ยเผื่อมีคนติดตามคุณเฮงเฮงก็จะได้จับคู่คู่กันนะครับขอบพระคุณนะครับคุณเฮงเฮงนะครับคุณสุชาติก็ขอขอบพระคุณมากๆอ่าน้องแวะได้เจ็ดแล้วเจ็ดเยเยมาใช่ไหมครับโชคดีนะขอให้โชคดีนะครับอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้วครับได้แล้วอ่าเดือนด่วนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดระเบียบก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับคุณ ชาติชาติชาตดา ชาติ ชาติระดาเหรอครับอ๋อ หาตลาดบ่ายไม่ทันน้องแวะได้ครับอ่าขอบพระคุณมากนะครับทุกๆท่านนะครับอ่าเราก็มาว่ากันรอบเย็นนะครับรอบเย็นหุ้นไทยปิดเย็นนะจดไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะได้รวดเร็วนะ สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกนะครับ เน้นที่สี่กับห้านะครับ ฟัน ธง ห้านะครับห้านะฟันธงห้านะครับ ฟันธงห้านะ และคู่เขาก็มี ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าห้าด้วยนะครับอ่าจัดไปนะอ่าตัวตัวรองก็สี่ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะครับ อืม แล้วก็ ตัวกันนะครับคราวนี้สี่ห้าหกตัวกันก็คือหกนะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะครับ อ่าหกหกหกคือตัวกันนะ อ่าอ่าใครได้แล้วก็รีบไปนะครับอ่าสี่ห้าหกจัดไปตามนี้นะอ่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่าหุ้นไทยปิดเย็นนะครับหุ้นไทยปิดเย็น หุ้นไทยปิดเย็นนะครับ เด่น เด่น เน้นบนกันล่างนะครับสี่ห้าหกนะ สี่ห้าหกนะครับอ่าสี่ห้าหกฟันธงที่ห้านะครับฟันธงที่ห้านะตัวรองคือสี่ตัวกันคือหกนะครับ อ่าคราวนี้ อ่า อ่านี่นะครับห้านะเราได้ฟันธงห้าเราก็มาเล่นสายห้านะครับ อ่าอย่าลืม อย่าลืมกันเบิ้ลไว้สักหน่อยนะครับเนี่ยเผื่อมันมานะอ่าตอนเย็นนะครับห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเอ้ยห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าสี่สี่ห้าตัวรองก็คือสี่นะครับ สี่นะ ตัวรองคือสี่นะครับ อืมขอบคุณนะครับหลายๆท่านเลยแวะเข้ามา อ๋อชัด ชัดอ๋อชัดระดาชัดคุณชัดชัด ชัดระดาขอบพระคุณมากนะครับอ่านภาษา <laughs> ขอบพระคุณมากๆขอบคุณครับครับขอบคุณครับ อืม สองอ่า สงสัยห้าคุณเฮงเฮงจะมานะตอนเย็นนะเนี่ยเออเพราะว่าคุณเฮงเฮงให้เด่นห้าสองเก้าใช่ไหมสองกับเก้ามาแล้วเหลือห้าคราวนี้คิดว่าห้าคงมาเย็นแน่ๆเลยเออ การขาดทุนหกนะครับนี่นะครับการขาดทุนหกนะ ขอฟันธงที่ห้านะครับอ่า อ่า ขอฟันธงที่ห้าเอาทำไมขีด ฟันธงที่ห้าเอามันไม่ขึ้น <laughs> ลูกศรเลย จัดตามนี้นะครับอ่าการขาดทุนสี่ห้าหกเน้นฟันธงที่ห้าตัวรองคือสี่ตัวกันคือหกนะครับจัดตามนี้นะอ่า อ่าก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้มันไม่ขึ้นอ่า ปัญหาเยอะจริงๆ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ่าก็ขอตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอตามนี้นะอ่า อ่าเมาส์เมาส์มันค้างเมาส์มันค้างก็ขอสวัสดีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่า อ่ามาแล้วมาแล้วอ่า มันเป็นอย่างนี้แหละอุปสรรคช่างมันเถอะอ่าไม่เป็นไร ก็ไทยเย็นก็มีเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะอ่า ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะก็ขอให้โชคดีโชคดีครับ อ่า ขอบคุณนะครับคุณ จุฬาลักษณ์ครับคุณฟูน คุณชัดรดาคุณน้องแว น้องแวแล้วก็คุณสุชาติแล้วก็คุณเฮงเฮงแล้วก็คุณนิชาแล้วก็คุณเอกแล้วก็หลายๆท่านเลยนะครับอ่า โอ้อีกยี่สิบปีเนี่ยอาจารย์คงอ่านชื่อไม่ทันแน่ๆเลยมันคงจะวิ่งตามวิ่งไวกว่านี้เนาะตัวหนังสือนะอีกยี่สิบปีนะ <laughs> ขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ